คุยทำไมจ้ะ
อ่าวันนี้ผมคุยกับพี่เสือ อาจารย์เสือครูเสือ นี่นี่อืมนี่คือผมอ่าแล้ว <laughs> นี่คือผมอ่าอาจารย์เล่าสิเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้เรา มันมีคนเอาขุนแผนของอาจารย์ไปใช้
เขาใช้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วอาจารย์ถามจริงครับ
จากคนไม่มีอะไรนะ
อาจารย์ครับ
ใช่จากจากคนไม่มีอะไรคือเขาเอาไปใช้
เออ เขาเอาไปใช้
เขาเป็นพนักงานโรงงานธรรมดา
เขาเป็นพนักงานพนักโรงงานธรรมดานะครับเออ
แล้วแฟนเขาเป็นลูกจ้างทำขนมจีน
ลูกจ้างขดำขนมจีน
อืม
พอจะเอ่ยชื่อเล่นได้ไหมครับ
นะ
พอจะทราบชื่อเล่นได้ไหม
ชื่อเปิ้ลชื่อเปิ้ล
ชื่อเปิ้ลกันแล้วกัน
แต่เป็นผู้ชายนะ
เป็นผู้ชายนะอ่า
ชื่อเปิ้ล
คนคนที่ไหนครับย่านที่ไหนครับ
ปจีน
ปราจีนบุรีนะครับเขาเอาพระ
คือแผน
อะไรของขุนแผนรุ่นไหนครับอาจารย์
รุ่นแรกที่เราไปแหละ
รุ่นแรกแล้วที่ขอเบ็ดนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่จะไป
มันเอาพิมพ์อะไรฮะมันทุกพิมพ์แหละ
ก็เพียงองค์เดียวแหละเป็นสมาธิองค์เดียว
อ๋อพิมพ์สมาธิ
เนื้อดำไงเนื้อดำนั่นแหละ
ก็ เนื้อดำนะขุนแผนเนื้อดำสมาธิก็คือขุนแผนรุ่นแรกนั่นเองนะครับอ๋อเขาเอาไปใช้มันมันกี่ปีอาจารย์
ใช่
มันกลับโผล่หัวมาเนี่ย
สี่ปี
สี่ปีนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
แล้วจากคนเป็นพนักงานโรงงานไงแล้วแฟนก็เป็นอ่าลูกจ้างทำขนมจีน
อ่า
นี่เขาได้ตังค์มาก้อนหนึ่งโบนัส
อ่าอ่า
อธิษฐานว่าถ้าเกิดขออีกสักก้อนหนึ่งถูกหวย
ขอให้ถูกหวยจากขุนแผนของอาจารย์
ใช่ถูกวันที่สองสองใบ
เอ่อขุนแผนรุ่นแรกของอาจารย์นะครับ
ใช่
รุ่นนั้นนี่เห็นอาจารย์บอกว่าได้ผงเก่าๆของหลวงพ่อพีนะใส่เข้าไปเยอะ
อุ้ยใส่เยอะทั้งพุททิม
หลวงพ่อพีนะเสกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
หลวงพ่อนี้ด้วยอ่าอาจารย์อาจารย์เป่งมันยืนด้วย
หลวงพ่อผัน หลวงอาจารย์เปล่งแล้วก็หลวงพ่อผันด้วยนะครับท่านก็เสกหลวงพ่อเต๋
อ่าแล้วผมก็เต๋ ผมตุ๊กตาทองด้วยใช่
ผงทุกเอาใส่เข้าไปเยอะอาจารย์ก็ทำขึ้นมาตอนนั้นก็ผมเอารวมๆว่าเป็นผงของหลวงพ่อพีนะก็แล้วกันเพราะว่าหลวงพ่อพีนะเสกให้
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์เป็นคนทำอาจารย์ครูเสือก็เป็นคนทำนะโอ้โหนี่
ช่วงนั้นช่วงนั้นปีสี่สี่สามสี่สามสี่สาม
สี่อะไรครับสี่สาม เอาไป
เอาไป
เอาไปครับ
ปีสามเอาไปแต่คือ ไปสี่สามแต่ถ้าเริ่มทำธุรกิจมาปีห้ากว่า
อ๋อหมายว่าเขาเอาไปก่อนแล้วเขา
ปี ปีห้าหก
อ่าเขาก็เริ่มมาทำธุรกิจปีห้าหก
อืม
โหแล้วมันฟื้น
คือตอนนั้นคือทำโรงงานทำอะไรปีคือทำแล้วมันมีฟืนเงินคือสิ้นเดือนปั๊บเงินก็หมด
อ่าอ่าคือกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น
เพราะก่อน เพราะก่อนเงินจะออกเนี่ยคือต้อง ต้องกู้ยืมมากินไง
อ๋อคือยังไม่ฟื้นสักที
ตลอด ใช่ แล้วจังหวะขออธิษฐานกับแผนว่าถ้าถูกหวย
แล้ว อ่าขอให้ถูกหวยมีโชคลาภ
ถูกหวยใช่ แล้วถึงวันที่สอง
ป๊าด
เขาเลยไปพอดีแฟนเขาเป็นลูกลูกจ้างทำขนมจีนร้านขนมจีนมาก่อนไง
อ๋อมันก็มีมี
นี่ก็เปิด ทำขนมจีนเล็ก
มันก็คือมีความรู้ตรงนั้นได้ความรู้มาอ่า
ๆใช่ก็มาทำขนมจีนเล็กๆก่อนคือคือช่วงนั้นคือรับเขามาก่อน
อ๋อรับมาก็ขายไปรับมาขายไป
รับมาก่อน มาขาย นี่เริ่มดีขึ้นก็ทำเป็นโรงงานเลย
โอ้โห เขานี่ก็ทำโรงงานขนมจีนที่ปราจีนบุรีใช่ไหมครับที่ที่
ใช่ ถูกจากขี่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนอาซีนะ
โอ้โหอาร์
เก่าๆตอนนี้เขามีอาผ่านแล้วอ่ะ
ซี ร้อย อาร์ ซีแปดสิบ ชี้เอาผ่านแล้วนะครับโอ้โหมันไม่กี่ล้านนะ
ใช่ ผ่านแล้ว
คือ
เขาเพิ่งติดต่อได้เมื่อสองเดือนที่แล้ว
สองเดือนที่แล้วเขาเขากล่าวอะไรกับท่านอาจารย์ไหมครับเขาเขาพูดอะไรถึงอาจารย์ไหมครับ
จะได้ แล้วก็ซื้อของขนมต้มอะไรมาให้นะก็ไหว้ขอบคุณมากเลยนั่นนี่ไง
อ่า เขาบอกบอกว่าไงครับเขาบอกอาจารย์ว่าไงฮะ
เขาบอกเขาจะไม่ลืมไม่ลืมเราไง
เขาจะไม่ลืมอาจารย์
ใช่
เปิ้ลนะครับอย่าลืมอาจารย์นะครับกลับมาหาอาจารย์ด้วยนะครับเปิ้ล เปิ้ลปราจีนบุรีนะฮะ <laughs> โอเคด้วยความคิดถึงนะครับนี่คือขุนแผนรุ่นแรกของครูเสือนะครับ
เมื่อเมื่อเดือนก่อนที่ไปเจิมให้เขางานเจิมพระพรหมให้เขา
ว่ามีปาฏิหาริย์ อ๋อไปเจอพระพรหมให้เขา
เราเปิดทุกร่างให้เขา
เปิดเปิดโรงงานให้เขาปราจีนนะครับนี่คือขุนแผนรุ่นแรกเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ให้เขามาเยอะแล้วนะครับ
แต่เราตอนนั้นเราไม่ไม่ถ่ายรูปไว้ไงที่เขาเรียกทอง
ไม่ถ่ายรูปไว้
เขาเรียกทองไว้ไง
อ๋ออันนี้ก็คือขุนแผนรุ่นแรกนะครับนะใครมีก็เก็บเก็บไว้บ้างนะลองไปขอพรนะมวลสารเยอะครูเสือสร้างไว้นานแล้วนะครับนี่นะ
เราไม่ได้เก่งหรอกแต่คือมันสรร
มวลสารดีเจตนาสร้างที่ดีงามนะครับเนาะนี่คือของครูเสือรุ่นแรกนะครับปึ๊บ
อาชีพอาจารย์เยอะเยอะมาก